ก็เข้าสู่วันที่สามนะครับ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของทริปไปเลยเลยนะครับผม หลังจากที่เรา มาพักที่อุทยานแห่งชาติภูเรือแล้วก็ชมความงดงาม ที่นี่นะครับผมพร้อมกับสัมผัสความหนาวเย็น นะครับของ อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ ลืมบอกไปว่าจริงแล้วเรามีการเปลี่ยนแปลง ทริปการเดินทางนะครับด้วยความตั้งใจ ในตอนแรกที่จะไปที่อำเภอเชียงคานอำเภอปากชมนะครับบิ๊กแบร์นะครับหมีดำของเรา อาจจะมีปัญหาเรื่องของระบบเบรกนะครับเพื่อ save ความปลอดภัยของทุกคนนะครับผมก็เลยเปลี่ยนหมายการเดินทางเราเปลี่ยนแผนที่พักนะครับในวันสุดท้ายนี้ไปที่วนอุทยานหริรักษ์นะครับก็เป็น วนอุทยานนะครับที่มีพื้นที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองเลยนะครับติดกับอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำหมานนะครับผมก็ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับผมก็ลานกางเต็นท์ก็จะอยู่ริมตลิ่งนะครับวันนี้คนจะเยอะนิดนึงนะครับวันนี้เราเกือบจะไม่มีพื้นที่กางเต็นท์แล้วนะครับผมโชคดี พบกับ พี่ๆใจดีนะครับแบ่งพื้นที่กางเต็นท์ให้เรานะครับผมก็ถือเป็นความโชคดีแล้วก็ส่อหล่อStudioก็ขอขอบคุณพี่ๆใจดีนะครับที่แบ่งพื้นที่กางเต็นท์ให้เรานะครับให้เราได้มีที่พักในคืนนี้นะครับตอนนี้เราไปพบกับแขกรับเชิญพิเศษของเรากันได้เลยนะครับ
มื้ออื่นสิไปไสต่อบ่ครับนี่
อ้ายบ่
แม่น
อ้ายว่าสิถามซุมเจ้าว่าซุมเจ้าสิออกจักโมงก็คือเก่าแม่นบ่เก้าโมงสิบโมงคือเก่า
เฉลี่ยก็สิบโมงครับ
อ้ายก็เลยคิดบ่ออก
ครับ
สิบโมง ที่แรกอั่นคืนนี้สิไปนอนปากชม มีอาการไหม้เล็กน้อย
อืม
เพิ่นก็เลยบ่มั่นใจ ก็เลยคิด ก็เลยว่า โอ้ย อ้ายก็สิอยากออกจากขอนแก่นเนาะ ย้านอ้ายก็สิอยากมาทางนอก ออกมาท่องโลก ก็เลยเปลี่ยนแผนไง
แต่ว่าแกนไลน์ก็เป็น อัน ข้อเสนอที่น่าสนใจไงในจังหวะแบบฉุกเฉิน
โอ้ย
เพราะว่าอ้ายก็ทันได้ไปไง อ้ายก็ทันได้นอนจักเทื่อไง
อ๋อ
ก็เลยเป็นแบบแรกแหกมานจั่งซี้นะ แต่ว่าออกมาก็ดีไง เพราะว่าลูกบ่เคย
อ่า
แล้วลูกก็ ลูกก็เศร้าแรงหลังจากที่คุณพ่อโทรบอกลูกว่า พรุ่งนี้เราไม่ได้ไปแล้วลูก จั่งซี้นะ
อืม
เออ
ลูกตัวน้อยน้อย
ผม
ลูกตัวน้อย ลูกตัวใหญ่ก็แบบ แบบ สวัสดีครับผม รอบที่แล้วบ่ได้ไปนำ อันนี้ตามมาครับผม
อันนี้ส่งท้ายปีแล้วนะนี่
ก็ควร เดือนสุดท้ายแล้วเนาะแก
คือมันมียี่สิบห้ายี่สิบหกอยู่
ก็บ่เป็นหยังดอก
อีกวีคหนึ่งห้วยกลุ่ม
เงินเงินอยู่ไส
ห้วยกลุ่มยี่สิบห้าไงเงินออกแล้วไง
แก้ แก้ แก้มือแม่นบ่
แก้มือ
รอบที่แล้วแคนเซิลแม่นบ่
แต่มีความรู้สึกว่าสิมีงานเข้า
เว้าใส่กล้องได้บ่
วันอยู่ภูเรือก็แบบนี้นะครับลานบน
เพราะมันไม่ได้
แหย่ แหย่กันเลยแหละ
ที่ไปอะ แล้วไปอยู่ตรงไหนก็อยู่ด้วยกันกับเขา แต่ว่าที่ถ่ายรูปมาคือทำสวยอย่างเงี้ยเหรอ
ลงมาลานข้างล่าง
มันมีสองลาน
อืม
ไปภูเรือจากโลกวะ
ทางเนี้ย ห้าสิบ
ไปภูเรือก็ได้
เขตเดียวกัน บ่ได้
ผมต่อไปมันสิยกฐานะเป็น
บ่ได้คุยแต่แรก แม่น
อุทยานบ่
แม่นแม่น
ที่นี่เหรอ
มีโอกาส
มันจะเหมารวมตรงนั้นตรง
แต่แต่มันอาจจะมีบางทีวนอุทยานอาจจะป่ากว่าอุทยานก็ได้
ห้วยกระทิง
แต่ว่าเหมือนพื้นที่เขาแบบ
มันน้อย
กระกระชับอะครับ
วนะแปลว่าหยัง
ป่า
อืม เป็นสวนป่าเนาะ forest park เนาะ เกิดจากการปลูกเหรอ
ได้ทั้งหมด
ต้นสักหมู่นี้เขาปลูกตัวนี้
แจกอุปกรณ์ไหมเนยถ้านั่งครบทีมแล้วถึงจะแจกอุปกรณ์นะคะ
ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่ง ทรงสิแซ่บแซ่บครับ เพราะว่าใส่ผงชูรสหลาย อ้อ ใส่อั่นผงนัวหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่บ่แซ่บ บักกอก
อุทยาน
จากป่าอีหลี ตำไปน้ำ กลืนน้ำลายไปครับ เพราะว่าคิดว่ามันแซ่บ ต้องคิดเอาว่ามันแซ่บ แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง เอ้า มาเด้อกินตำบักหุ่ง คือบ่ อ้าว ก็สิมากินนำอีหลีมาเด้อครับ ส่วนแล้วเด้
ให้ลูกทันไหม
ภาพอินเสิร์ตภาพอินเสิร์ต
สุดยอดครับ
สวัสดี สวัสดีตอนเช้าที่ วนอุทยาน หริรักษ์นะฮะ โอ้ย
จนบ่จนบ่อยากลุกแล้วไป
เย็นมากเลยครับผม ตอนนี้เวลาหกโมงเช้าครับ หนาว
ลูกบอกว่า น้ำมันหน่อย
หนาวจะอยู่ท่าเลย ทั้งนี้ก็ไหลกูบ่เข้าใจ
มันหยุดลงไหมล่ะ อืม ชาว ชาวมาดูซานตาคลอสสองตัวเลยสีเขียวกับสีแดง เมื่อคืนไม่ได้ใส่สีเขียวนะ
ใส่สีเขียวมาสามมือแล้ว
เอาแมนเมื่อคืนก็ใส่สีเขียวนี่บอก เอาคือว่าสังเกตว่ะ
ตื่นมาพร้อมกับ ความเย็นเยือกนะฮะ ปางอุ่งดีๆเลยนะเนี่ยให้บอก ไม่ไกลจากขอนแก่นในเมืองเลยนะ ตอนนี้เวลาหกโมงเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าสมาชิกครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ ตอนนี้เอ่อก็เย็นนิดหน่อยครับที่เก้าองศา
ชุดฟอร์มวิ่งอ่ะ
ใช่เนาะ
โอ้ยแน่นอนจานเก่ง บรรยากาศเช้านี้ฮะ เย็นมากครับ น่าจะเก้าองศาเนาะ เช้า